สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Type Family ค่ะ
อีกครั้งครับ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องทั่วๆไปที่ทุกคนก็น่าจะเข้าถึงได้ครับ ก็คือ ฟอนต์ยอดฮิตหรือฟอนต์ขวัญใจ
อ่าเรา
อ่า
ทุกคนต้องใช้ฟอนต์แน่ๆ คิดว่าผู้ชมทางบ้านก็น่าต้องเคยใช้ฟอนต์
เรามาลองเล่นเกมกันนิดนึงไหม
อืม
ได้
มีใครเคยเล่นเกม Category หรือเปล่าคะ
ไม่
<laughs> โอเคโอเคเกม category ก็คือเราเลือกมาหนึ่งหัวข้อแล้วเราก็ต้องตอบไม่ซ้ำกันคำตอบภายในหัวข้อนั้น
อืม
อ่าโอเค
อืม
ๆอืม
อย่างเช่นหัวข้อฟอนต์อ่ะพี่มินเริ่ม
Helvetica สิคะ
Arial ครับ
Futura
มีใน list ใช่ไหมเป็นทาจันครับ
มีเหรียญ
Frutiger
Gill Sans อ่ะ
มี Universe อยู่เลยนะปะ
<laughs> มันก็จะเป็นฟอนต์ที่เหมือนแบบทุกคนรู้จักกันเนาะแบบ
เออ
อืม
เออ
อืมอืม
ทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเป็น graphic designer product designer interactive designer motion design หรือต้องเคยใช้ Helvetica เอาจริง
หรือถ้าเกิดไม่รู้จักชื่อเราก็ต้องเคยผ่านตา
เออ อืม
ๆอืม
อืม
ใช่
มันเคยมีประกบประโยคที่ว่านึกอะไรไม่ออกบอก Helvetica ใช่ไหม
เออ จริงเหรอ
จริง
นึก
จริงเหรอ
เหรอ
ใช่ใช่ครับแบบว่า
นึก นึกอะไรไม่ออกใช้ Helvetica บอก
ใช่
Helvetica เลย
ใช่ใช่ก็นั่นแหละครับ meaning เดียวกันเพราะฉะนั้น Helvetica ก็เลย
เออ
เออ
ไม่แปลกนะที่คนแบบส่วนใหญ่จะรู้จัก
ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง Helvetica แล้วเราเข้ามา
อืม
ลึกนิดนึงไหม
ได้
Helvetica นะคะเกิดในปีเอาไม่ใช่ <laughs> ลึกไป
ไม่ใช่
ก็คือดอกออกแบบมาโดยแม็กซ์เมดินเกอร์ค่ะก็คือจุดประสงค์ของการออกแบบของเขาเนี่ยก็คืออยากสร้างฟอนต์ขึ้นมาที่มีน้ำเสียงที่กลางมาก
อือหือ อืม
ไม่ได้เอียงไป
ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
คำว่ากลางคือยังไงนะ
อืม เป็น neutral อ่ะไม่แน่ใจว่าภาษาไทย
อ่า
อืม
มันคือ
ธรรมชาติเหรอ
ก็คือแบบว่าไม่ได้เป็นฟอนต์ที่แบบให้ความรู้สึกอันไหนเป็นพิเศษปะเช่น
อ่า
อืม
แบบว่าไม่ได้แบบบอกว่าฉันน่ารัก
อืม
ไม่ได้บอกว่าฉันแบบน่ากลัวไม่ได้บอกว่าฉันสวยแพงเขา
อืม อืม
เออ
ก็พยายามหาค่ากลางว่าแบบว่ามันแบบสื่อสารแค่ message นั้นโดยที่ไม่พ่วงน้ำเสียงอะไรมาด้วยอ่าถ้าเรายกตัวอย่างแบรนด์ที่เราแบบคุ้นเคยกันที่ใช้
อ่า
Helvetica เช่น
จิ๊บ
จี๊ปเอ
อืม
เอ้
้ย
ย
เฮ้ย
เออ Panasonic
อ่า
อ่า
ใช่ไหม North Face
อ่า
อ่า
อืม
โหเราไล่ได้อีกแบบ10อันอะ
อ่า
อืม
อืม
3M
เออว่ะใช่ 3M
อืม
3M
ด้วย
เมื่อก่อนเนี่ย Apple ก็ใช้
เออ
อืม
เฮ้ย Microsoft เปล่า
ไม่ใช่ Apple ใช้ Helvetica
Apple ใช้ Helvetica
อ่ามีอยู่ใน System Font อ่ามีใน
อ๋อหมายถึงว่าใช้ Helvetica ในฐานะที่แบบเออใช้ใน System Font ถูกป่ะ
อ่าใช่บรรจุ
อืม
อืม
ไปฟอนต์ในเครื่อง
แต่ Microsoft เนี่ยใช้โลโก้เป็น
อ่า
Helvetica
ใช่
อื
อืม
เออ
เออ
ม
อืมโอเคงั้นตัวต่อไปตัวต่อไป
<laughs> โอเค
โอเคอย่างพี่มิ้นกับรัฐพูดถึง Helvetica แน่นอนว่า คนที่คุ้นเคยกับ Helvetica อีกคนนึงก็เป็นคนที่ใช้ Mac ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันถูกบรรจุอยู่ใน
อ่า
System Font เนาะของ Mac
อืม
อืม
อย่างตัวผมเองผมก็จะคุ้นกับ Arial
อ่
เออ
ใช่ เพราะ Arial ก็เป็นคลาสเดียวกับ
า
Helvetica
อือหือ
อืม
ถูกออกแบบหรือถูกสร้างมาก็เพื่อ อาจจะเหตุผลใกล้เคียงกับ Helvetica
อ่
อ่า
ใช่ แต่แค่บรรจุอยู่ในรูปแบบไม่ใช่ในแพ็คของ
า
Windows เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็จะคุ้นเคยกับ Windows
อืม
อ๋อ
ด้วยตัว Arial
คนใช้ Windows คนใช้ Mac ก็จะคุ้นกับ Helvetica คนใช้ Windows ก็จะคุ้นเคยกับ
ใช่
Arial
อืม
ใช่
เออ
ครับ
จริงๆแล้วแบบในฐานะ Type Designer เนาะถ้าสมมติเราแบบซูมดูใกล้ๆอ่ะเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว Helvetica กับ Arial มันต่างกันแค่พวกปลายจบแล้วก็รายละเอียด
อืม
อ่า
เล็กๆน้อยๆเนาะ
อืม
เออถ้าใครอยากเห็นรายละเอียดก็ลองแบบว่าพิมพ์เทียบกันว่าแบบโหจริงๆแล้วมันต่างกันแบบ
ใช่ครับ อืม
ซูมเข้าไปดู
อ่า
เออ
เดี๋ยวไว้ค่อยขึ้นดราม่า EP ถัดไป
อ่ะครับ
โอเค
อืม
ใช่ก็มีเรื่องให้ถกเถียงด้วย
เออใช่
สำหรับ Arial และ Helvetica
มันควรจะเป็น EP ของมันเลยเนาะ
อ่าใช่
อืม
โอเค
ครับผม
อืม
นอกจากนั้น
อ่า
ถ้าเกิดเป็นฟอนต์ยอดนิยมก็ต้องเป็น Futura ป่ะ
เอออีกตัว
อ่า
อ่า
หนึ่งเออจริง
อืม
ที่ทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อย
อืม
จากไหนนะรัฐ
ถ้าเกิดไปเป็นคนที่เป็นแฟนคลับเวส
อืม
แอนเดอร์สันอย่างเงี้ยจะ
อ่
อืม
รู้ว่าเขาใช้
า
Futura
ใช่ทุกคนลองอาจจะขึ้น
อืม
insert นิดหน่อยก็ได้มั้ง
โปสเตอร์มันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
โปสเตอร์ของเขาเดี๋ยวให้ดูว่าโอเคตัวไหนบ้างที่ใช้ Futura
อ่า
ใช่
อืม
งั้นเขาขอมาสาย branding มาสาย
อ่า
อืม
branding อ่ะมีโลโก้อะไรบ้างที่ใช้ Futura Supreme เออใช่ไหมก็
<laughs>
อ่า
ตอบว่า Supreme ใช่ไหมหลุยส์วิตตอง
เออ
อืม
เออ
อ่า
มีอะไรอีก
ก็ใช้ Futura โอ้โห
อืมโหยากเหมือนกันนะ
โอ้โหเออเออ
นึกยาก
เออนี่คือแบบสด
จริง character มัน
เยอะจนนึก
มาก
อาจจะจัดนิดหน่อยจัดเป็นนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็น
ไม่ทัน
geometric นะ
อืม
ใช่
ถ้าตัวบางหน่อยมันก็จะแหลม apex หรือว่าปลายแหลมก็จะแหลมชัดหน่อย
ใช่ใช่
ถ้า
อืม
character มันจะจัด
ใครแบบว่าสนใจแบบเหมือนเราเคยพูดกันไปใน EP ก่อนๆเนาะว่าถ้าใครสนใจแบบอยากเริ่มทำฟอนต์อย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราแบบต้องเริ่มทำก็คือเราต้องเริ่มสังเกตฟอนต์มากขึ้น
อ่า
อืม
จริงๆแล้ว Helvetica กับ Futura ที่เราแบบพูดถึงไป Arial อย่างเงี้ยก็เป็นแบบจุดเริ่มต้นที่ดีในการแบบแยกแยะให้ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
อืม อืม
อืม
อย่างถ้าเราพูดถึง Futura แล้วเราอยากแบบ แยกว่าเอ้ยตัวนี้คือ Futura นะให้สังเกตง่ายๆว่ามันเรขาคณิตมากเหมือนที่ตี้พูด
อืม
Apex Vertex ก็คือพวกปลายของ A และ V
อืม
อืม
คือ Futura เนี่ยมันจะต่างจาก Helvetica ชัดเจนเพราะว่ามันแหลมเฟี้ยว
อืม
แล้ว
อืม
อืม
ก็ O ก็จะกลมมากๆ เพราะมัน base จากเรขาคณิต
Geometric
อืม
อืม
ใช่ลองเทียบดูลองไปเปิดฟอนต์เทียบดูก็ได้ครับว่า ตัว H ตัว O ตัวอะไรเนี้ยมันกว้างแคบต่างกันยังไงบ้างมันก็เป็นอีกข้อสังเกตที่น่าสนใจ
อืม
ใช
ครับ
แต่มีเรื่องเล่า
่
Futura มานิดนึง
อ่า
อ่า
คือตอนไปเป็น TA เงี้ยสังเกตว่า นักเรียนอ่ะชอบเอา Futura มาใช้เป็น body text
อืม
เออจริงๆแล้วมันเหมาะไหม
อืมใช้ได้แต่มันก็ไม่เหมาะกับการอ่านยาวๆอ่ะ
อ่าอันนี้เป็น
อืม
opinion นะ
อืม
ใช่
แค่สังเกตเฉย
จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าพอเราแบบไม่ได้เป็น Type Designer หรือไม่ได้เป็น graphic designer ที่ต้องใช้ฟอนต์เยอะมากๆอ่ะเออแต่ว่าเรารู้จักฟอนต์ไม่กี่ตัวเราอาจ
อืม
อืม
จะพอเรานึกถึงอะไรที่มันแบบเหลี่ยมๆกลมๆเราก็จะนึกถึง Futura ทันทีแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าหาข้อมูลเพิ่มจะรู้เลยว่ามันมีตัว
อืม
geometric ให้เลือกใช้อีกเยอะแยะ
เยอะมาก
อืม
ๆอืม
มากมายนอกจาก Futura
อืม
เออแล้วก็อย่างที่นรัตบอกไปว่า มันอาจจะไม่เหมาะขนาดนั้นในการเป็นเทคเพราะว่า character ของ Futura คืออะไรคือความกลมความแหลมของมันพอเป็นเทคอะเราอยากให้มันอ่านได้ลื่นไหล
อืม อืม
เราอยากให้มันอ่านได้สบายตาพอเราเห็นแบบโหเดี๋ยวกลมมากเดี๋ยวเหลี่ยมมากเดี๋ยวแหลมมากแล้วก็
อืม
อ่า
รู้สึกว่ามันแบบ
สะดุดนิดนึงเนาะ
สะดุดนิดนึง
หลักๆอาจจะเป็นสัดส่วนด้วยสัดส่วนที่มันไม่ได้
อืม
ใช่
อิงกับการเขียนลายมือเท่าไหร่
ใช
อืม
มันก็เล่ยไม่ค่อยคุ้นชินกันนิดหน่อย
สิ่งที่ตี้พูดหมายถึงสัดส่วนก็คือเวลาเราเขียนน่ะมันธรรมชาติของการเขียนมันไม่มีอะไรกลมขนาดนั้น
อืม
อืม
มันไม่มีอะไรเป็นเลขาคณิตทุกตัวมันจะค่อนข้างพอๆกันมากกว่าถูกไหม
อืมใช่
อืม
อืม
แต่ทีนี้พอแบบ Futura มันมี concept ของการเป็นแบบสี่เหลี่ยมวงกลมมันก็เลยแบบผิดธรรมชาติไปจากปกติที่เราอ่านและเขียน
เดี๋ยวขึ้นสเก็ตฟูทูล่าให้
อ่
<laughs> โอเค
ครับ
โอเคครับมีตัวไหนที่เป็น humanist บ้างใน list นี้
ตัวไหนที่มันใกล้เคียงกับการเขียนมากขึ้น
เออมีไหม
อ่ะ อาจจะMyriad
อืม
อ่า
ใช่
โอเคโอเคโอเค
Myriad โอเคทุกคนอาจจะคุ้น Myriad ในฐานะแบบ
ออกแบบโดย
ออกแบบโดย
เอ้ยโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
นี่
โรเบิร์ตและแคโรล
โอ้โหสนิทเลยครับ
อย่าโอเคครับ
ขอโทษครับขอโทษ ใช่ออกแบบโดยโรเบิร์ตและแคโรลครับซึ่งเราจะเห็นได้ในไหนก็เปิดหน้า Adobe มาเนาะ แล้วกดตัวไอคอนเครื่องมือ Tool Text คลิกลงไปแน่นอนฟอนต์ตัวแรกที่ขึ้นมาก็คือ Myriad
อืม
ครับผมใช่เราน่าจะคุ้นตากับ Myriad ก็ตัวนี้แหละ ก็อยู่ใน
อืม
Humanist
อืม
คือแบบว่าถ้าใครออกแบบนามบัตรมาหรือว่าออกแบบ artwork มาไม่เปลี่ยนฟอนต์รู้เลยนะ
Myriad
จริงๆ Myriad มีอิทธิพลมากในยุคหนึ่งนะ ยุคที่สมัยที่ Apple
อืม
transform ตัวเองมาจาก Garamond มา พยายามขาย
อืม
ความเป็นเขาเรียกว่าขายความเป็นมนุษย์มากขึ้นอ่ะที่เป็นบริษัท
อืม
tech ที่ขาย ไม่ขายเทคโนโลยีขายความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นเขาก็เริ่มหันมาใช้ฟอนต์ตระกูล humanist มากขึ้นอะไรประมาณนี้
อื
แล้วตัวที่เขาเลือกใช้ก็คือ
ม
Myriad
เออ
แล้วก็พ่วงมาจนถึงเป็นแบบ
อืม
default ต่างๆที่เราเห็นในปัจจุบันนี้
อืม
อืม อยากพูดถึงตัวที่ High Contrast นิดนึง
High contrast
อืม
High Contrast ก็คือมีความหนาบาง
พูดถึงปกแฟชั่นแน่นอน
ถ้าเกิด ใช่ใช่
<laughs> โอเค
ถ้าเกิดดังๆก็จะมีเปโรนี่ออกแบบโดยแกมเปนทิสตาเปโรนี่ชื่อเพราะเนาะ
อ่า ชื่อ
ชื่อก็ high contrast แล้ว
ชื่อแบบเพราะ
ชื่อก็รู้แล้ว
ชื่อก็อิตาลีแล้ววะ
อืม ใช่ไหม
อืม
ก็คือตัวเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะว่าจะเอาไปใช้ใน
เออ
high fashion
อืม
อืม
แต่คือคนเขาเอาไปใช้ไอ้ฟอนต์ที่อยู่ในตระกูลเนี่ยที่ชื่อว่า Modern หรือ Didone อะ
อืม
จนมันเกิดภาพจำที่เอาไป เหมือนคนเอาไปผูกกับ high fashion อะ
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้แบบคนที่เห็นฟอนต์ประเภทนี้อ่ะก็จะคิดถึงแฟชั่นทันทีหรือว่าคิดถึงอะไรที่แพง
ใช่ Luxury
อืม
อืม
เนาะ
อืม
แต่ว่าประเด็นนี้ก็น่าสนใจคือมันเป็นอย่างนั้นมาหลายปีน่าจะแบบ
อืม
อืม
เป็นหลัก10ปีแต่ทีนี้พอถึงยุคสมัยนี้เนาะ 2022
อืม
เออ
2020มันก็เริ่มมีคนกลับไปใช้ เขาเรียกว่าอะไรกลับไปใช้ตัวที่ monoline ขึ้นหรือว่าไม่ได้ high contrast แล้วก็คือเส้น
อืม
อืม
ต่อเส้นนอนเส้นตั้งพอๆกัน
อืม
มันก็เลยทำให้แบบความหรูหรือความแฟชั่นอ่ะมันก็เปลี่ยนไป
อืม
อืม
ตามยุคสมัย
นิยาม ของความ
อืม
ใช
ความหรูหราเปลี่ยนไปความแฟชั่นเปลี่ยนไป
่
ถ้าเกิดสังเกตดีๆอะเมื่อก่อนที่พวก luxury brand อ่ะเขาจะใช้high
อืม
ตัว high contrast อะแต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดสังเกตอะคือคนเขาเริ่มกลับมาใช้พวก sans serif อะ
ใช
ที่ค่อนข้างที่
ใช่ใช่
นะ
จะ
เป็น
อืม
weight ใกล้เอ้ยไม่ใช่ contrast ใกล้เคียงกัน
มันก็เหมือนแบบเป็นเทรนด์ของการใช้ฟอนต์เหมือนกันเนาะ
อืม
อืม
จริงๆแล้วฟอนต์ที่เราพูดถึงอาจจะแบบมันจะเป็นฟอนต์ยอดฮิตตอนนี้แต่ใครจะไปรู้ว่าอีก10ปี50ปีข้างหน้าภาพจำของมันหรือความแบบฮอตฮิตของมันอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ถ้าสมมติใครอยากอ่านเพิ่มเติมเรื่องแบบว่าแบรนด์แฟชั่นที่แบบสวิตช์ตัวเองมาจาก High Contrast มาถึงแบบ Monoline หรือว่า Low Contrast และ Sans Serif ก็สามารถอ่านได้ในบทความของ Cadson Demak นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะ
อืม
อืมครับผม
ใช่ครับ
มันก็คล้ายๆกางเกงขาม้า
เออโอเคค่ะมา
<laughs> หมายถึงว่าแฟชั่นกางเกงยีนมันวนมาเรื่อยๆ
อ่า
อื
ประมาณนั้น
ม
ใช่
อืมใช่
เออ
อยากพูดถึงเรื่องตัว Baskerville
บาส
อ๋อ
อืม
เกอร์วิล
เพราะว่าใช่ไหมเพราะว่าอันนี้คือส่วนตัวชอบเพราะว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาใน
เอ้ยเขาชอบบัสเกอร์วิล
ฟังก์ชันของฟอนต์อะ อธิบายยังไงดีคือ
มีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้อง
มันมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องก็คือจอห์นบาสเกอร์วิลเนี่ยที่จริงแล้วเขาเป็นนักธุรกิจ
อ่า อ่
อ๋อ
คือเขาสร้างฟอนต์มาเพื่อที่จะสร้างกำไรให้ตัวเองอะ
า
โอ้จริงเหรอ
อืม
จริงก็คือสมัยก่อนนะตัวมันยังใช้ตัวตะกั่วอยู่ใช่ไหม
อ่า
อืม
อือหือ
แล้วคือของเจ้าอื่นละกันเขาพิมพ์ไม่คมชัดจอห์นบาสเกอร์วิลเนี่ยเขาก็เลยเหมือนตัดสินใจทำตัวบาสเกอร์วิลขึ้นมา
อืม อืม
เพื่อที่จะตัดให้มันคมกว่าคนอื่นแล้วก็ขายในราคาที่แพงขึ้น
อือหือ
อืม
อ่า
ทีนี้ต้องขึ้นฟอนต์เปรียบเทียบ ว่าแบบ
นี่
อ่า
เออ
ให้ใครเอง
เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจดีอะที่เขาแบบมีด้านธุรกิจกับด้านเงินเข้ามาเป็นปัจจัยในการออกแบบตัวฟอนต์นี้
อืม
คือจริงๆแล้ว อีกเหตุผลหนึ่งด้วยว่าพอว่าเวลามันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมันเอื้อให้มันสามารถตัดได้คมขึ้นด้วยอะไรประมาณนั้น
อืม
อืม
เออ
เออ ใช
ก็กลายเป็น
่
ฟอนต์ที่ฮิตเนี่ยฮิตช่วงหนึ่งที่ใช้เป็นเทคในหนังสือเนาะ
หนังสือ
ใช่
เออ
อืม
อืม อ่ะมันก็นอกจากยอดฮิตทั้งหลายแล้วมันก็ยังมียอดฮิตอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า
อืม
มันแบบมีประเด็น
ดราม่า
อ่า
เออมันดราม่ายิ่งใหญ่มากเราอาจจะไม่เจาะลึกดราม่ามากนั้นเดี๋ยวเราโดนแบนเอาเป็นว่าเราจะพูดถึงมันนิดหน่อยก็คือ
อ่าครับผม
กิลแซนค่ะ
yes
อ่า
ทำไมอ่ะ
sir
ทำไมอ่ะ
อืม
อ๋อโอเคขอโทษนะละใช่ไหม <laughs> ก็คือกิลแซนนี้ถูกออกแบบมาโดยเอริกิล
อือหือ
อือฮึ
มันเป็นฟอนต์ที่มีอิทธิพลมากๆในอังกฤษแต่ว่าเหมือนเขาได้แรงบันดาลมันถือว่าเป็นแรงบันดาลใจได้ปะ
อืม
inspire มาจากฟอนต์
เออ
อืม
ที่มีอยู่แล้วที่ชื่อว่าจอห์นสตัน
อืม
อืม
ซึ่งมันใช้อยู่ในพวก London Underground ก็คือเขาเรียกว่า
อืม
BTS ปะไม่
รถไฟใต้ดิน
MRT
อืม MRT
MRT Subway
อ่า
ของอังกฤษแล้วก็ BBC ก็เอาไปใช้แต่ว่านอกจากเรื่องฟอนต์แล้วอ่ะมันก็ยังมีเหมือนแบบเรื่องส่วนตัวของนักออกแบบที่มัน
อืม อืม
เหมือนข่าวเช้านิดหน่อยเนาะ
เขาฉาวนิดนึงอ่ะ
อืม
ก็พอมันมีข่าวนั้นขึ้นมา มันก็เลยทำให้
อืม
ดีไซเนอร์บางคนหรือว่าแบบ
อืม
อืม
แก๊งคนที่ใช้ฟอนต์อะไรเงี้ยก็อาจจะ anti แล้วจากที่แบบเคยใช้ Gill Sans ก็อาจจะเลิกใช้ Gill Sans ไปเพราะมันมีข่าวออกมาอันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองของคนเนาะ
อ่า
อืม
บางทีในฐานะคนใช้เราก็มองว่ามันเป็น product ที่เหมาะสมกับงานเฉยๆแต่บาง
อ่าอ่าอ่า
อืม
คนก็อาจจะมองว่าแบบโหฉันจะไม่ support คนแบบนี้
อืม
ส่วน
อืม
อะไรอย่างนี้
ตัวคิดว่าไงอะยัง support Gill Sans อยู่เปล่า
ส่วนตัวเราคิดว่าเวลามันมีข่าวเช้าอะไรออกมา
อืม
อืม
โดยความที่แบบเราก็ไม่ได้รู้จริงแล้วไม่รู้ว่าแบบข่าวมันถูกบิดเบือนมายังไงหรือเปล่า
อ่า
อืม
สำหรับเราเราก็มองในฐานะที่มันเป็น product หนึ่ง
อืมอืม
อืม
อยู่ดี
อืม
อาจจะด้วยว่า Gill Sans อ่ะมันถูกพ่วงมากับภาพจำความเป็นอังกฤษสูงมากๆ
อืม
อืม
บางทีเวลาเราต้องออกแบบอะไรที่แบบว่าเราอยากให้มันมีความเป็นแบบอังกฤษอังกฤษอ่ะมันก็อาจจะหนีไม่พ้น
อืม
Gill Sans หรือตัวที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ Gill Sans อยู่ดี
อืม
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 ยังกิวแซงก็ยังถูกพูดถึงอยู่ดี
ใช่
ก็ยังเป็น
ต่ออืม
คล้ายๆ ตัวแม่ๆอยู่ดี
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
<laughs> พอพูดถึงเรื่องประเด็นของ Gill Sans เนี่ยที่พูดว่า พูดถึงเรื่องมันมีความเป็นอังกฤษอยู่ในตัวเองอะเนี่ย
อืม
มันก็จะมีหลายหลายๆตัวที่มันมีความเป็นชาติถูกใส่เข้าไปในนั้น
ก็
อ่า
มากๆเออ
เหมือนทวิติก้าก็จะมีความสวิสมาก
อืมสวิส
ใช
อืม
อื่ ม
ซึ่งมันก็จะย้อนกลับไปความเป็นชาติที่ผูกคู่มากับฟอนต์นะมันก็ย้อนกลับไปเรื่องที่แบบเหมือนคล้ายๆกับตัว high contrast หรือตัวหนาบางที่ผูกคู่มากับแฟชั่นเนาะ
อืม
เหมือนฟอนต์มันเป็นอะไรที่แบบพอมันโดนใช้โดยใคร
อืม อืม
หรือว่าโดนใช้โดยอะไรมานานๆ
อืม
อ่า
มากๆ หรือพวกที่มีอิทธิพลเยอะๆอ่ะ
อืม
อืม
มันก็จะผูกคู่มากับตัวอักษรไปเลย
อืม
อืม
ถ้าอย่าง BMW นี่อะไรนะ
เออ
ก็
Accident Hotel
อ่า
เยอรมัน ไม่ใช่ อะไรนะ
<laughs> เยอรมัน
เยอรมันแต่ก็เป็น Helvetica อยู่ดี
เชื่อมัน
เออ
อ่
อืม
อ่า
า
ตอนนี้เขาก็มี
อันนี้ก็มี
เขามี BMW Helvetica ก็คือชื่อฟอนต์ของเขาเลย
อ
อืม
อืม
ื ม
มันก็จะมีแบบว่า High Contrast เวอร์ชันอิตาลี
อ่า
High Contrast เวอร์ชันอเมริกัน
อืม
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 แล้วก็มันก็จะมี High Contrast เวอร์ชันอะไรวะฝรั่งเศส
อ่า
อืม
เออ
หรือว่าพวก slab ที่อเมริกันมาก
เออ
อ่
อืม
ๆ
า
มีความคาวบอยนิดนึง
จริงๆแล้วถ้าอยากให้เราพูดถึงเรื่องว่าฟอนต์น่ะมันคู่มากับประเทศนั้นๆยังไงหรือว่ามีประวัติ
อืม
มาแบบจากแบรนด์นั้นๆทำให้ส่งผลว่าแบบอู้คนจำฟอนต์นี้เป็นแบบประเภทนี้ไปเลยเราก็สามารถทำแยกเป็น
อืม
EP ได้นะคะ
อืม
อ่า ซึ่งจริงๆสังเกตพอคุยกันไปคุยกันมาก็เริ่มสังเกตว่าจริงๆแล้วอิทธิพลของแบบอ่ะมันมีหลากหลายมิติมากเลยนะ
อืม
อืม
ใช่
จริงแล้วก็เหตุผลในการเลือกแบบมันมีหลากหลายมิติมาก
ใช่ ใช่
อืม
อืม จริงๆถ้าเกิด รถอย่าง MG เงี้ยไปใช้สัญชาติอังกฤษไปใช้ Helvetica คนอาจจะไม่ชินเลยหรือเปล่าก็เลยยังใช้ Gill Sans อยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็มี
อืม
อืม
หลายๆเหตุผลในการเลือกใช้ฟอนต์อยู่เหมือนกัน
ซึ่งจริงๆแล้วที่เราแบบมองว่าชาตินี้แบบว่าก็ใช้ฟอนต์ที่แบบทำโดยนักออกแบบชาตินั้นๆอ่ะมันก็เป็นเหมือนแบบ hypothesis เนอะมันก็เป็นเหมือนแบบข้อสังเกตของดีไซเนอร์ที่แบบว่าโหใช้อันนี้เพราะอันนี้แน่เลยแต่จริงๆแล้วอ่ะเรา
อืม
ไม่รู้ว่า
ไม่มีทางรู้เลย
อืม
ว่าเขาแบบตั้งใจใช้ฟอนต์นั้นเพราะว่าเขารักชาติหรือเปล่าเราก็
อ่า อ่
อืม
ไม่รู้
า
แต่มันก็เป็นข้อสังเกตที่แบบน่าสนใจน่าพูดถึง
อืม
อืม
อืม อ่ะอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งครับที่ยังไม่ได้พูดถึ
อ่า
อ่
ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
า
โอเคฟอนต์ตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาโดยที่ เขาเรียกว่าไงนะคือมีจุดประสงค์บางอย่างในการเกิดขึ้นแต่ว่ามันถูกเอาไปใช้ในหลายๆบริบทยกตัวอย่างที่เราเคยเห็นผ่านตากัน
อ่า
อืม
The Mummy
ตัวอะไรวะ
อ๋
Apollo
อ
อ
13
อ่
่า
อ่า
าฟอนต์ปกหนังใช่ปะ
ใช่ฟอนต์ปกหนังซึ่งตัวเนี้ยจริงๆทุกคนน่าจะรู้จักก็คือตัวทราจานครับ
อืม
อ่า
ใช่ซึ่งฟอนต์ทราจานเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าไงนะมีข้อถกเถียงหรือว่า ไม่ใช่ข้อถกเถียงเป็นเหมือนว่าพูดคุยกันว่าเอ้ยฟอนต์ตัวเนี้ยมันไปอยู่ในหนังแทบจะทุกเรื่องเอ้ยแทบจะสไตล์หนังทุกเรื่องเลยเนาะ
อ๋อ
อพอลโลไซไฟ
อืม
The Mummy
อืม
adventure
adventure ผีๆหน่อย
เออ เออ
ใช่มันถูกเอาไปใช้ในหลากหลายมาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นทาจานก็เป็นภาพจำเหมือนเวสแอนเดอร์สันที่ใช้
อื
อ่า
ม ฟิวจูล่าฟิวจูล่า
ฟูจูล่าแล้วก็ทราจานก็ถูกใช้ในหนังที่หลากหลาย
อ่
อ่า
นั่นเอง
า
ซึ่งทำไมมันถึงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออเราก็
ใช่ใช่
เออ
ไม่รู้เรารู้แค่ว่าฮาจามันฮิตมากเนาะ
หรือเพราะมัน human มาก
อืม
เออคือมันอ่ะมีรากมาจากเสาทาจันใช่ป่ะ
ๆเออ
อ่าอ่า
เออมันคือตัวฟอนต์อ่ะมันลากมาจากฟอนต์ที่เห็นได้บนเสาทาจันมันก็เลยถูกตั้งชื่อว่าทาจัน
อืม อืม
เออ
เออ
มันเกิดขึ้นมาจาก brush จริงๆแล้ว
เออ
เออใช่จริงๆมันสามารถหาข้อมูลหรือว่า
อืม
รากของตัวที่เขาสันนิษฐานว่าเป็นทาจานได้ในหนังสือแบบว่า The Origin of Serif ถ้าเขาเข้าใจไม่ผิด
อืม
อืม
ก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีความเหมือนที่ตี้บอกมีความเป็นมนุษย์มากๆมันมีความแบบคล้ายคลึงกับการลากพู่กันแล้วก็มีความ
อืม
อืม
เป็นแบบตัวเขียนมากๆในยุคที่แบบเรามีฟอนต์ให้เลือกไม่เยอะนักหรือว่ายังมีฟอนต์ไม่ได้เกิดมาเยอะขนาดนี้หนึ่งใน
อืม
system ฟอนต์ที่คู่มากับ คอมพิวเตอร์มาแต่ไหนแต่ไรก็คือตัวทาจันก็อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ว่าทำไมแบบหนังถึงใช้มันมากขนาดนั้นน่ะ
อืม ขวัญใจ อ่า
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ใช่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็เอาเป็นข้อสังเกตนะ
ใช
อืม่
ถ้าใครมี ฟอนต์ที่ตัวเองชอบแล้วก็อยากแชร์ประวัติหรือว่าแบบ
อืม
fun fact ให้เราอ่ะ
เล่าให้เราฟัง
อืม
อ่า
อยากรู้
หรือว่าเราพูดอะไรผิดไป
ใช่
ก็สามารถแก้เรา
สามารถคอมเมนต์
แก้
ได้นะ
ได้
คอมเมนต์ครับ
คะ
อ่า
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เราอยากให้ทุกคนเห็นแบบภาพรวมคร่าวๆของฟอนต์ยอดฮิตเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติคิดว่าเราควรเจาะลึกในฟอนต์หนึ่งว่าแบบอย่างเช่น
อืม
Helvetica กับ Arial มันยังไงนะ หรือว่า
อืม
Gill Sans มันยังไง หรือว่าแบบ Baskerville มันมีประวัติจริงๆแล้วอ่ะมันใช้ในหนังสือได้ยังไง ก็
อืม
อืม
เราก็สามารถทำเป็นคลิปแยกแต่ละฟอนต์ได้นะคะ
มีหลายมิติมากให้พูดถึง
ใช่
ใช่ครับ
ครับผมก็
EP นี้ก็ประมาณนี้เนาะ
อืมครับ
อืม
อืมโอเคไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ
ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ